จำไงได้เราอะ เฮ้ยทางนี้ก่อน นี่ ใกล้ๆก่อนลูก นี่ก่อน นี่ก่อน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  นี่ก่อน มานี่ก่อน มานี่ก่อน นี่ก่อนเร็วนี่ก่อนเร็ว นี่ก่อนเร็วมานี่ก่อนเร็ว นี่ก่อนเร็ว นี่ก่อนเร็ว นี่ก่อนเร็ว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  จะไปแล้วเร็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 ว เฮ้ยนี่ก่อนเร็วเร็วเร็ว นี่ก่อนเร็วเร็วเร็ว จะไปแล้ว เร็ว นี่ก่อนเร็ว เออมานี่ก่อนเร็ว จุ๊บนั่นแน่ต้องให้อะไรล่อ ต้องเอานิ้วล่อเลยเหรอ จำตรงไหนดีอะเรา ตามีไฝ สองจุด แถบขวา มีจุดเดียว